สักให้น้ำกี่นาที
ตอนนี้เหรอ
อืม
ไอ้ ตอนนี้ผมให้น้ำยี่สิบ
วันน่ะ
เว้นวัน
อ๋อให้วันเว้นวันยี่สิบนาที
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ
ก่อนหน้านี้ผมให้สามสิบ
วันล่ะ
เว้นวันเหมือนกัน
เว้นวันเหมือนกันแต่สามสิบนาที
ครับ
อืม แต่พอถึงหัวกำไรใหญ่แล้วจะบานแล้วนี่
ครับ
เว้นวันแต่ยี่สิบนาที
ครับ
เดี๋ยวต้องต้องถอยน้ำอ่ะ
ผมว่าผมจะถอยรอบหน้าผมจะถอยลงมาสิบห้า
ได้สิบห้าหรือสิบนาทีก็ได้เพราะเราเว้นวันอยู่แล้ว
ครับ
พอเดี๋ยวดอกมันจะบาน
และผมจะ อีกรอบต่อไปผมจะขยับลงมา
เว้นสอง
เว้นสอง
ใช่
เนี่ย ผมแต่งโอ้โห
<laughs>
แต่งออกจนเลยเจ้าของเขามาเห็น เขายืนเขาไม่พูดอะไรเลยอะ <laughs> เจ๊เจ๊มาจากกรุงเทพมายืนดู
เดี๋ยวสวย ดูเรื่องน้ำให้ดีคุมเรื่องน้ำให้ดีแล้วก็ลายแดง เคาะดูหรือเปล่า
ผมผมฉีดไปวันอาทิตย์
อืม
ไรแดง
ค่อนข้างที่จะเสมอเนาะ ดอก
ผมผมก็ว่ามันเสมออยู่นะ
อืม
มีมีน้อยมีน้อยมาก
ดีเลยคุมคุมให้ดีฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเหรอ
เนี่ยผม <laughs> ยังไม่ได้ฉีดเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็ฉีดแล้ว
เนี่ยผมจะฉีด วันสองวันนี้จะฉีด
ฉีดแล้วก็ ถ้าฉีดฉีดเลยนะฉีดก่อนดอกบานนะ
ครับ
เดี๋ยวดอกบานแล้วไม่ให้ฉีดแล้วนะ
อ๋อ ครับ
เพราะเดี๋ยวละอองยามันจะไปโดน ถูกต้อง
ผมแต่ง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  แต่งแล้วผมอาบน้ำเข้าไป
อืมอืม
สองวันติดเลย
อืมอืม
สามสิบนาที
อ๋อให้ติดติดเลย
วันนี้ตื่นมาผมไม่อัดอีก
อืม
อยู่
สองวันติด
ครับสองวันติดเลย
ใช่
ผมไปอัด
สามสิบนาทีแล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
กลับมาเหมือนเดิม
ล่วงล่วงอยู่ต้นเดียว
ครับ
แต่ให้น้ำทุกต้น
ให้น้ำ
เหมือนกันทุกต้น
ทุกต้น
โอเคได้ เพราะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นสอง มันจะเป็นสองหัวผมจะเพิ่มหัวมาอีกต้นละหัว
น่าดีมากสองหัวก็จายไม่ทั่ว
ครับ
มันไปติดต้นไง
ผมเลยให้มาเป็นสาม แต่ยังมีบางต้นที่
แต่ดีอะดอกมันกระจายทั่วกิ่งไง
ผมก็คิดว่าผมจะพอเลยนะ รุ่นหลังผมว่าผมจะไม่เอามันเลย
โอ้จะเอาทำไมรุ่นนี้มันก็พอแล้วเนี่ยมันเกินต้นแล้วเนี่ยสักเอ้ย
ครับผมก็ว่าผมไม่แต่งเลยนี่ต้นนี่ผมไม่แต่งเลย
อืมเกินเนี่ยไปปลายดึงออกได้เนี่ย
อย่างนี้นะ
เอออ่าใช่แล้วก็ติดโคนเนี่ย เนี่ยไปปลายแล้วก็ติดโคนเนี่ยออกได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเสียดายมันหรอกเอาไว้แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยไว้ทุกนี้ออกไป แค่นี้ออกไปยาวไปนู่นเลยไปปลายแล้วออกได้อย่างนี้ก็ออกได้เพราะว่าคนโคนมันจะไม่ค่อยโต มันไปดึงอาหารกัน
เนี่ย ทุกต้นที่ผมแต่งเสร็จมาแล้วเนี่ยผมเอาออกหมดเลยนะ
ใช่เนี่ยติดอะไรติดโคนออกได้เลยนะเอาเราไว้ช่องนี้เอาพอ
เนี่ย
แค่นี้แหละกำลังสวยพอเราเรามีให้เลือกไงเราเลือกได้
อย่างน้อยมันก็ ถ้ามันอยู่ให้เราก็แค่สามลูกนะ
ถูกต้อง
<laughs> ผมนะ
<laughs> สามลูกสี่ลูกเนี่ยถ้ามันอยู่ให้เราอะ
สาม สามสี่ลูกอะ
ดอกแค่นี้ก็เป็นพันดอกแล้ว แหละคนคนออกได้เลย
นี่นะ
ใช่ออกได้เลย
เนี่ยผมเอาออกหมดเลย
ใช่
มันโดนน้ำเนี่ย
ใช่หัวเหวี่ยงมันสูงไง
นี่ตัวนี้ผมเพิ่งแต่งไปเมื่อวานก่อนเนี่ย ต้นเนี่ย
สวยสวยดอกสวยมากเลยสมบูรณ์มาก แล้วฉีดกี่ตัวสักตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
อืม
ผมฉีดอยู่ปุ๋ยนะ
ใช่ปุ๋ยคิปรินอ่ะ
ปุ๋ยก็มี บูฟิเลตเกตวอล
อืมปุ๋ยกิเลส
สิบห้าสองสิบเจ็ด
อืม
แม็กฟาวเดอร์
อืม
สี่ตัว
แมกนีเซียไม่ได้ใช้
แมกนีเซียหมด
แล้วซิงแคลอ่ะ
ทิ้งบลแคล
อ่า
ใช้
เจ็ดตัว
หก หกตัวเจ็ดตัว
ใช่ซิงแคลต้องใช้อยู่แล้วไม่ใช้ไม่ได้
ครับ ทิ้งบลแคลใช้ทุกงวด
ใช่ อ่าใช่ออกซินกับอ่าอะโทนิก
อาทูนิก
ใช่
ทิ้งอาทูนิกยังอยู่อ่ะ ที่พี่เล็กเอามาให้ผมอ่ะ
มาปีแล้วนะ
พัน โอ้พันลิตร
ต้องใช้ไงสวนทุกสวนเลย แล้วก็ ฉีดช่วงดอกหอมอ่ะ
ครับ นี่ไงดอกหอมเลยเนี่ย
อ่าช่วงดอกดอกขาวดอกใกล้บานอ่ะ
โอ้ดอกที่มันออกขาวๆใกล้จะแตกกันนะ
ใช่ฉีดเลย นะอย่าลืมใส่ใส่ซิงค์ใส่โบลแคล ใส่ปุ๋ยสิบสองสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
อะโทนิกออกซินแค่นั้นแล้วฉีดละอองฝอย
อาทูนิกเราใส่เท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวพี่เขียนให้ อะโทนิกใส่ไปผสมครั้งสองร้อยใช่ไหม ใช้ไปหกสิบซีซีต่อน้ำสองร้อย ออกซินใช้สี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อย ปุ๋ยสิบห้าสองเจ็ดสามขีดต่อน้ำสองร้อย แมกนีเซียเอ้ยไม่ใช่แมกนีเซียอ่าแมกกาซิงหนึ่งขีดต่อน้ำสองร้อย โพลแคลหนึ่งขีดต่อน้ำสองร้อยแค่นั้นแล้วก็ฉีดเป็นละอองฝอย ในพุ่มเลย ทุกต้น
พุ่งเลยผมฉีด ฉีดดอกเนี่ย
อืม
มันพุ่งเลย
ดอกสมบูรณ์ไงมันมันไม่ขาดน้ำ
ขั้วก็แข็งดีเนาะ
เห็นไหม ใช่ถ้าถ้าดอกไม่สมบูรณ์นะไอ้ช่วงดอกหอมเนี่ยมันตุ่มแต่เหลืองๆ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ขาดน้ำด้วยแดดแรงแดดจัดด้วย ต้นทุเรียนไม่สมบูรณ์ด้วยไม่เลยเหลือง เนี่ยอย่างเงี้ยดอกสมบูรณ์
ดอกมันไม่
ส่วนที่สมศักดิ์ทำอยู่นี้นะครับช่วงที่ระยะดอกหอมหรือดอกบานนะครับก็ให้น้ำไปสิบนาทีครับให้น้ำสิบนาทีให้วันเว้นวันนะครับที่ผมจะจะสลับกล้องไปให้ดูบรรยากาศภายในสวนนะครับ นี่ครับสภาพบรรยากาศภายในสวนคือแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ กับการให้น้ำ ให้น้ำสิบนาทีนะครับแต่ให้ให้วันเว้นวันนะครับอ่ะผมจะให้ดู ให้ดูสภาพดอกก่อน ครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงตรง <laughs> ผมจะให้ดูสภาพใบก่อนนะครับตอนนี้ก็เวลา เที่ยงพอดีนะครับเที่ยงห้านาทีนะครับสภาพใบก็ ประมาณนี้นะครับ แสงแดดสาดส่องลงมาเปล่งๆแบบนี้เลยแล้วผมก็จะพาไปดู ดอกข้างในในระยะต่างๆนะครับให้น้ำสิบนาที วันเว้นวันนะแล้วก็ท่านคงจะอยากรู้อีกว่า หัวน้ำแบบไหนแล้วมีกี่หัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ หัวน้ำก็ประมาณนี้ น่าจะแปดร้อยลิตร ต่อชั่วโมงไหมเนาะคือประมาณนี้เลย หัวใหญ่หน่อยนะครับ นี่นะครับ หัวน้ำสามหัวนะครับสามหัว นะฮะสามหัว นะครับให้สิบนาทีนะครับตั้งแต่ระยะ ของดอกหอมนะครับระยะดอกหอม นะหัวก็ใหญ่ประมาณนี้ นะครับ เนี่ยรูน้ำออก อ่ะประมาณนี้ผมก็ให้ดูเป็นแนวทาง นะครับ เนี่ยสภาพสวนสภาพดิน ก็ แบบที่ผมกำลังถ่ายทำให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ให้ภายในทรงพุ่มนะให้น้ำภายในทรงพุ่ม แล้วก็บริเวณรอบๆทรงพุ่มก็จะโล่งจะเตียนแบบนี้ ครับทุเรียนก็ ก็ขึ้นอยู่ในระยะของหางแย้ไหม แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้น้ำก็คงจะเพิ่มเป็นสิบห้านาทีนะฮะหรือยี่สิบนาที ประมาณนี้นะครับแต่นาทีการให้น้ำไม่แน่นอนนะฮะไม่แน่นอน คงจะต้องใช้ความรู้สึกเป็นตัวชี้แนะแล้วก็ตัวตัดสินใจนะครับเพราะว่าท่านอยู่ในสวน ของท่านเองแต่นี่ผมมาเล่าเรื่องราวให้ฟังแค่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เนี่ยสิบนาทีให้ให้ดอกระยะนี้นะครับดอกระยะนี้ดอกดอกหอมดอกขาวนะฮะแล้วก็จนมาถึงระยะที่ ผมถ่ายทำให้ดูประมาณนี้ เลยนะครับคือให้สิบนาที วันเว้นวันนะครับ นี่ครับวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวันนี้ผมมาเยี่ยมชมสวน ลูกค้านะครับที่บ้านตะพุนทองนะฮะตอนนี้ทุเรียน ครับตั้งแต่ระยะสะสมอาหารจนถึง ระยะเท่าไข่นกกระทาแล้วนะครับระยะนี้เลยนะครับ ครับนี่ฮะระยะนี้แล้วนะฮะเท่าไข่นกกระทาแล้วนะครับ นะฮะผมก็จะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับตลอดนะครับอัปเกรด อัปเกรดอัปเดตให้ตลอดเลยนะฮะท่านก็ไป ลองเปิดคลิปเก่าๆดูนะครับตั้งแต่ การทำใบชุดหนึ่งชุดสองนะครับจนถึงในช่วงของการสะสมอาหารจนถึงช่วงการทำสาร ระยะติดดอกนะครับแล้วก็ระยะดอกหอมดอกบานระยะห่างแย้ จนถึง ระยะนี้แล้วนะครับระยะอยู่ในช่วงของเท่าไข่นกกระทานะฮะ นี่แหละครับ เนี่ย แต่ผมจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังอีกครั้งนะฮะวันนี้ผมขอเก็บภาพบรรยากาศให้ดูหลายๆต้นก่อนนะครับ นี่นะฮะ ชุดแรกนะฮะค่อนข้างที่จะพร้อมกัน เกือบทุกต้นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคือร้อยต้นก็อยู่ในระยะนี้สักแปดสิบต้นแล้วนะครับ นะเหลืออีกระยะหนึ่งก็อยู่ในช่วงของดอกหอมระยะมะเขือพวงใหญ่นะครับชุดนี้คือชุดแรกของ ส่วนที่สมศักดิ์ได้ได้ลงมือทำนะครับที่บ้านตะพุนทองนะที่ตำบล ตำบลกระเฉดนะครับ